สรุปกิจกรรมสไตล์สุดปัง ปล่อยมาชาโดและเคนทารอส สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะวัน วันที่เท่าไหร่วันที่สี่ นะครับนี่วันที่สาม จะมีกิจกรรมพิเศษ นะฮะ ไม่ใช่กิจกรรมพิเศษหรอกกิจกรรมปกติแหละที่ส่งพิเศษเลยหรอไม่ไม่พิเศษ แต่จะมี quest พิเศษมาให้นะครับแน่นอนจากรูปนี่มาชาโดนะฮะแล้วก็เจ้ากระทิงทั้งสามร่างนะครับก็จะมานะอ่ะมาดูรายละเอียดกิจกรรมกันนะฮะกิจกรรมสไตล์สุดปังของโปเกมอนโกจะเริ่มวันที่สามเมษายนจนถึงวันที่เจ็ดเมษายนนะครับตามเวลาประเทศไทย นะฮะพฤหัสที่สามนะฮะนี่ก็อีกนาน เพราะวันนี้ผมอัดในวันที่สามสิบมีนานะฮะแล้วก็คนที่เป็นสมาชิกช่องเขาได้ดูไปก่อนแล้ว นะฮะ งานวิจัยพิเศษพลังและทักษะนะครับคือเป็นเนื้อเรื่องงานวิจัยพิเศษตามฤดูกาลหรือตามซีซั่นเนี่ย เขาก็จะเปิดมาให้ทุกคน นะฮะเพื่อรับภารกิจ นะก็จะได้ผลราสเบอร์รี่สีทอง ลูกอมดาคุมะนี่การเผชิญหน้ากับโปเกมอนธีมกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะฮะแล้วก็เราสามารถรับงานวิจัยพิเศษนี้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันที่สี่ จนถึงสามมิถุนายนนะครับก็คือเปิดมาเล่นเกมก็เข้าเองอะแหละนะครับ เนื้อเรื่องงานวิจัยพิเศษสุดพิศวงนี่นะครับอ่ะว่ากันไปก่อน ก็คือเดี๋ยวจะมี quest <coughs> พิเศษมาให้ นะฮะที่จะได้เจ้าน้องมาชาโดแต่ คนที่เคยได้ไปแล้วนะฮะจะได้เป็นลูกอมแทน ส่วนคนที่ยังไม่เคยได้ นะฮะก็จะได้จับ นะครับ แล้วคนที่เปิดมารับ นะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่สามเมษายนเนี่ย เปิดรับงานวิจัยพิเศษเนี่ยนะครับสำหรับคนที่เปิดรับงานวิจัยพิเศษก็เริ่มตั้งแต่วันที่สามเวลาสิบโมงนะฮะงานก็จะเข้าแล้วก็ไม่มีวันหมดอายุนะฮะงานวิจัยพิเศษอยู่หน้าพิเศษไม่มีวันหมดอายุนะครับส่วนคนที่เคยได้น้องมาชาโดไปแล้วทำงานวิจัยพิเศษได้เหมือนกันเลยแล้วก็จะได้ อ่าเป็นลูกอมของน้องมาชาโดแทนนะครับเดี๋ยววันที่สามนะฮะมี quest อะไรผมก็จะมาบอกไว้เหมือนกันนะครับ อ่ะใครอยากรู้เรื่องราวพิเศษแบบนี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่องได้นะฮะยี่สิบบาทต่อเดือน นะฮะ แล้วโบนัสกิจกรรมจะได้รับ เอ็กซ์ พี สองเท่าจากการจับโปเกมอนนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะได้เผชิญหน้ากับไชนี่นะฮะเชลลอส นะฮะหรือว่าคารานะคูชินะครับ ก็คือไอตัว ตัวหนอนสีชมพูกับสีฟ้าอ่ะเดี๋ยวมีรูปให้ดูข้างล่างนะครับคือมีโอกาสได้ shiny เพิ่มขึ้นแหละ นะครับ ของเราจะได้เป็น ฝั่งตะวันออกนะสีอะไรนะชมพูปะ แล้วก็โปเกมอนเปิดตัวใหม่นี่เจ้ากระทิงเคนทารอสนะครับร่างเผาเดีย นะฮะจะมีทั้งหมดสามร่าง นะฮะแต่บ้านเราจะได้ร่างไฟนี่นะฮะเท่โคตร คือเขาจะมีร่างประจันบานอัคคีแล้วก็วารีนะครับ ของเราจะได้อัคคีครับ นะ ซีกโลกตะวันออกนะฮะ ส่วนซีกโลกตะวันอื่นก็ไล่ตามนั้นก็คง ตีบอสเอานะให้เพื่อนเชิญตีบอสเอานะครับ เผชิญหน้าในธรรมชาติครับนี่ก็จะเจอโปวาลุนนะครับหรือว่าแคทฟอร์ม ร่างฝน นะฮะ ร่างฝนร่างหิมะ นะครับแล้วก็ร่างซันนี่อ่าซันนี่ร่าง ร่างอะไรพระอาทิตย์ เฮ้ยตัวโปวาลุนร่างฝนเนี่ย พี พี ดี อยู่นะเอออย่าทำไปเล่นแล้วก็ หนอนปลอกนะครับ มิโนมุจิ นะครับหนอนปลอกเบอร์นี่นะฮะ ตีบอสครับอ่าตีบอสหนึ่งดาวนี่ ของเราจะเป็นตัวสีชมพูนะจ๊ะของเราจะเป็นตัวสีชมพูนะครับ ก็ร่างสองแกสโตรดอนเนี่ยลง พี พี ได้นะ ถ้าก็มัดสแลบบอดี้สแลมเอิร์ธพาวเวอร์นะครับร่างสองเขา พี พี ดี อยู่ นะครับของเราจะได้ตัวสีชมพูตัวสีชมพูกับสีฟ้าเหมือนกันนะครับใช้ได้ไม่ต่างกัน เนสเปอร์หรือเอสเปอร์ครับแล้วก็อีวังโคกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อีวังโคเนี่ยตีบอสเนี่ย สำหรับร่างกลางวันก็พัฒนาสักเที่ยงวันแหละนะชัดเจน ส่วนร่างกลางคืนก็รอดูเกมเป็นกลางคืนนะฮะรอดูตรงเงามันนะนะอีวังโคนะฮะรอดูตรงเงาว่าเงามันเป็นกลางคืนยัง นะครับ ก็เอาสักสองทุ่มแล้วกัน <laughs> นะน้องๆหนูๆครับแม่ครับเดี๋ยวผมขอรอแป๊บหนึ่งยังไม่นอนพัฒนาร่างอีวังโคก่อนนะครับ อ่ะส่วนตัวที่พัฒนาร่างได้เป็นร่างพบค่ำมันจะมีขึ้นมาเลย นะฮะคือร่างกลางวันกลางคืนเนี่ยมันจะอยู่ในแถบเดียวกันแต่ร่างพบค่ำจะอยู่อีกแถบหนึ่งนะครับ ตามรูปที่ผมขึ้นให้เนี่ยละกันนะครับประมาณนั้นนะจ๊ะ อ่ะ ก็บางทีหกโมงหกโมงครึ่งเนี่ยอย่างตอนที่ผมอัดคลิปหกโมงครึ่งมันยังไม่กลางวันเลยนะ เอ้ยมันยังเป็นกลางวันอยู่นะกลางคืนต้องรอให้เป็นกลางคืนจริงๆนะรอให้เปลี่ยนเป็นกลางคืนก็ดูจาก ตรงบาร์ตรงนี้ละกันนะครับ แล้วก็บอสสามดาวครับเคนทารอสของเราเจอพันอัคคีนี่โคตรเท่เลยมีแดงๆอ่า นะตัวนี้น่าสนใจนะน่าสนใจผมยังไม่รู้ว่าจะใช้งานยังไงตีไว้ก่อนครับ ส่วนตัวอื่นก็ต้องไปตีกับเพื่อนต่างประเทศเอานะ แล้วก็จูไนเปอร์ทั้งสองร่างฮะร่างธรรมดากับร่างฮิซุยนะครับก็จะมา อ่ะก็จะประมาณนี้ครับ อ่าตัวที่น่าเก็บแน่นอนตัวใหม่ต้องน่าเก็บอยู่แล้วนะครับ อีวังโคถ้าใครหาร่างพบค่ำก็ต้องตีบอสเอา นะฮะบอสหนึ่งดาวเอง นะฮะเชลลอสอยากให้ตีไว้นะสำหรับสาย พี วี พี ก็อยากลองเล่นก็ลองได้นะครับ แล้วก็ นี่โปวาลุนหรือว่าแคทฟอร์มก็น่าเก็บนะครับโดยเฉพาะแคทฟอร์มหิมะบ้านเราไม่มี ไม่รู้มันจะมายังไงนะมันเกิดขึ้นเลยหรือว่ายังไงน่าจะเกิดขึ้นเลยแหละ อ๋อ นี่ครับเขาบอกว่า มันจะปรากฏตัวถี่ขึ้นตามสภาพอากาศเพราะฉะนั้นบ้านเราก็เตรียมตัวเจอแคทฟอร์มฝน <laughs> เฮ้ยไม่เป็นฝนดิโปวาลุนไอ้ซันนี่ฝนไม่รู้จะมาหรือเปล่าหายากจริงนะครับส่วนแคทฟอร์มหิมะก็ตามนั้นครับบ้านเราหิมะไม่ตก เฮ้ยแต่มันมีอย่างอื่นนี่นะมันเกิดเกิด ผมจำไม่ได้เดี๋ยวนะโปวาลุนเจอตอนตอนเมฆด้วยหรือเปล่า นะไอไอไอร่างแคทฟอร์มหิมะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อาจจะเจอด้วยนะ เจอตอนตอนฝนด้วยหรือเปล่าผมเออตอนตอนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เจอตอนอากาศขมุกขมัวเปล่าผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวต้องรอลุ้นเดี๋ยวรอใกล้ๆเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีตอน เอ่อคลิป อะไรนะ quest นะฮะซึ่ง quest อาจจะทำ quest แล้วได้ร่างนี้ด้วยก็ได้นะครับนะว่ากันไปประมาณนี้ครับผมนะฮะก็เนี่ยมีงานวิจัยนี่ต้องเก็บไว้นะน้อง เอ่อ น้องอะไรนะ น้องเงา <laughs> มาชาโดนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมนะกดไลค์นะเป็นกำลังใจให้กันด้วยกดไลค์กันเยอะๆคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับเพื่อให้ช่องเราเติบโตนะครับใครอยากสนับสนุนช่องก็ นะฮะ ยี่สิบบาทต่อเดือนเป็นค่ากาแฟแล้วก็ห้าสิบบาทต่อเดือนเป็นค่าอาหารกลางคืนนะจ๊ะแล้วเหมือนเดิมครับ quest นี้ใครกดไลค์ขอให้ได้ใช้นี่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 
รอยไม่มีใช้นี่ไม่เห็น หาโชคดีอาจจะตัวสีแตกต่างก็ได้